อันนี้น่าจะเกิน ประมาณ14เซน เป็นเกล็ดเย็บธรรมดานะคะ เราจะปิดเกล็ดไหล่ แต่เนี้ยถ้าแค่เนี้ยวางได้นะคะ แต่เราจะปิดวงแขนเราจะย้ายขึ้นมานะคะ กับเกล็ดคอ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากย้ายก็ปิดแล้วก็เพิ่มนะคะ เกล็ดข้างใต้ทรงได้ค่ะ อันนี้เราก็ย้ายเกล็ดนิดนึง